ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาเนี่ยมาตามแนวทางของแม่น้องลัดดานะคะ เพิ่นบอกว่าญาติเพิ่นบอกเลขก่อนตายนะคะสามโตหางเดียวจะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่น้องลัดดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ทางพี่กับมีเด้อพี่น้องเด้อ ให้พอแห้ง
เมื่อวานนี้มามอบน้ำใจที่ FC โอนมาให้แม่น้องลัดดาลุงเฮงเพิ่นก็น้อยใจเพิ่นบ่ได้มาทายน้ำหมู่ แล้ว FC ทางช่องเพิ่นน่ะก็โชคดีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมผ่านลุงเฮงเพิ่นมาผ่านนนทิยาเหมิดเพิ่นมักเสียงนนทิยา
เพิ่นว่าเสียงนนทิยาหวานก็เสียงพ่อใหญ่แห้งว่าซั่น
เพิ่นก็ได้น้อยใจมื้อนี้เพิ่นวันจันทร์ก็บ่ไปทำงานแล่นมานำหมู่เลยก็ได้ยินข่าวว่าแม่น้องลดาเพิ่นว่าญาติเพิ่นบอกเลขก่อนตายบ่แม่นเลขแม่น้องลดาเป็นเลขญาติเพิ่นบอกเลขได้สองมื้อแล้วก็ตายก็เลยฟ้าวกันมา ก่อนจะมาเว้าเรื่องเลขก่อนตายก็เลยอยากมอบน้ำใจ FC โอนมาให้แม่น้องระดาเฮามอบไปแล้วรอบที่หนึ่งแล้วมื้อวานนี่ก็เป็นรอบที่สอง มื้อนี้จะเป็นรอบที่สามจะให้น้องอันเป็นคนอ่านจะให้มีส่วนร่วมนำกันนะคะ
ฟังเสียงหวานๆน้องอันเด้อครับเด้อ
ลองฟังครับลองฟังหวานนี้วะ
FC ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ300 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาท แม่อ้อย 1,000 บาท FC กระสินไม่ประสงค์ออกนาม200 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนาม500 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาท ป้าวรยาหรือป้ายา 1,000 บาท แม่ยุพิน300 บาท คุณขวัญ500 บาท คุณเฉลียว300 บาท คุณเพนซินีหรือคุณวัน 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 5,500 บาทค่ะ
ถึงมือแล้วนะคะ
อันนี้รอบใดนี่
รอบที่สาม
รอบที่สาม
รอบที่สามแล้วเด้อครับเด้อ
ถ้าร่วมกันรอบแรกนี่1,500รอบสองหมู่บ้านนี่34,543มื้อนี้5,500สามรอบร่วมกันจะเป็นเงิน41,543 บาทถุงมือแล้วเด้อค่ะ
ถึงมือเรานะครับ FC ทุกท่านนะครับ
41,543 บาทนะครับ
543 ถึงมือแล้ว FC 3 2 4 2ร่วมกันเพราะว่าเขาเจ้าพานนทิยานะคะ
เอาถึงมือแม่น้องนาดาแล้วเด้ อนะครับ สบายใจได้กับทีมงานของเรา
ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้ว
ทุกบาททุกสตังค์
ขอบคุณ FC แนะนางยิ้มแขวแหงแล้ว
ไม่มีหล่นหาย
ยิ้มบ่งับปากเลย
ดีใจดีใจนะ
ดีใจเราเคยได้เงินหลายวันนี้
นะครับ
ทำซื้อเอง
อยู่ประเทศลาวบ่ได้แมันบ่ค่ะ
ไม่กลับไปประเทศลาวนี่ก็หลายล้านนี่จ้ะ
ป้าเศรษฐีตัวเนี่ย
บ่ค่ะ เงิน40,000ประเทศลาวเอิ้นว่าจักล้านเนี่ย
ประมาณ 20 ล้าน
เป็นตื้อเป็นตื้อพูดแหล้วเพราะว่ามันหลายเนาะ
ตื้อ
พันหนึ่งกะ2,000กะล้านหนึ่ง
โอ้
หลายบาทอยู่จ้ะ
2,000กับล้านหนึ่ง
2,000 กว่าล้าน
ข่อยคำนวณบ่ได้
คำนวณบ่ได้
FC วางได้คุณบ่ ดีใจกับแม่น้องระดาด้วยได้เยอะกว่าคนซื้ออีกนะ <laughs> คนซื้อยังไม่ถูกเยอะขนาดนี้ยังไม่ได้ตังค์เยอะเหมือนแม่น้องระดา
น้ำใจนะครับน้ำใจ
ขนาดหนูซื้อหนูก็บ่เคยได้หลายปานนี้ดอกจ้ะ
เลยนะคะ น้ำใจ FC นะคะ
จ้ะ
แบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า FC กะก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ให้มาได้เท่าใดกะให้ได้กลับไปหลายเท่าเด้อจ้าเด้อ
สาธุครับ
งวดนี้ก็ให้เฮงๆอีก
สาธุ
ผู้ใดแบ่งปันมา 1,000 ก็ให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสน
เอา 3ตัวตรงๆเลยจ้ะ บ่ได้ให้พันก็เป็นหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านไปเลยจ้า
สาธุ อนุโมทามิครับ
นะคะเพิ่นก็อวยพรให้
มาสุขสุขคนเด้อครับ
FC แล้วเพิ่นว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงได้มาให้มากก็ให้กลับขึ้นไปหา FC คือเก่าให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเด้อค่ะเพิ่นว่าก็ขอขอบคุณ FC อีกครั้งนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะบางท่านเพิ่นขอหมายเลขบัญชีไปแต่ว่ายังบ่ทันโอนนั้นนนทิยาก็ยังบ่ทันอ่านนะคะเพราะว่าก็อาจจะมีก๊อก3ก๊อก4ก๊อก5ไปอีกก็บ่รู้นะคะก็จะมามอบอีกคือเก่านะคะมาเรื่อยๆเฮาก็มามอบอีกมื้อนี้สาเหตุที่มาลุงเฮงเพิ่นน้อยใจเพิ่นบ่ได้ทายน้ำหมู่แล้วก็ข้องใจกับว่าเลขบอกเลขก้อนตายแล่นลอยมาเลยนะคะ
ครับกับ มาเรื่อยๆนะครับเด้อ
แม่น้องเรา
ได้ข่าวว่าเพิ่นนั่น ญาติเพิ่น
เพิ่นป่วยแม่นจ้ะ
ญาติเพิ่นป่วยบ่ค่ะเป็นจังไดเว้าให้ FC ฟังนำแหน่
เพิ่นป่วยอะไรบัดนี้อันเพิ่นก็บ่ได้ป่วยนอนแบบติดเตียงมาจ้ะป่วยไปป่วยมาแม่นจ้ะ
อยู่ประเทศลาวบ่ค่ะ
บัดเพิ่นสิตายมื้อสองมื้อเพิ่นบอกเลข เฮาก็บ่รู้ว่าสิออกไทยออกลาวหรอกว่าแต่เพิ่นบอก
เพิ่นอยู่ประเทศลาว
เพิ่นตายวันที่10 16ตอนเย็น
16ตอนเย็น
4 โมงเลขออกมาเลขออกแล้วเพิ่นเสียแม่นบ่จ้ะ
เพิ่น
เพิ่นเลขสะกิดบอกคนในนั่งกันนะเพิ่นว่าเลขซื้อในเด้อเลขเพิ่นว่า
จ้า
ไอ้035
035
035
กับ41
กับ41
จ้ะซ้ำนั่นแหละเพิ่นว่า
บอกก่อนตาย
แม่นจ้ะ
ผู้ตายอยู่ประเทศลาวนะครับ
แม่นจ้ะ
ผู้ตายบ่อยู่ใกล้เด้อครับเด้อ
เพื่อเป็นเล่าวเนาะ
ไปเป็นมื้อผู้นี้ค่อยสิฮอด
บ อกก่อนตายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
เพื่อเป็นเพื่อนบ้าน
มียิ่งจ้ะ
โอ้เป็นผู้หญิงเพิ่นอายุหลายปานใดเนาะครับ
67
67ปี คือมาตรงกับพ.ศ.ครับแต่อายุ
เป็นป้าเจ้าหรือเป็นจังใด
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันว่าจะ ลูกพี่ลูกน้องกับแม่
แล้วเพิ่นย้ำโตใดเพิ่นเน้นโตใด
เพิ่นบ่ได้เน้นแล้วแต่เพิ่นบอกสำเร็จแล้วก็คือตื่นเช้ามาจังซี่เพิ่นก็นั่งยังปกตินะเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังว่าจ้ะ
ค่ะ
บัดนี้บัดเพิ่นสิเป็นเพิ่นนั่งเบิ่งทีวีแล้วเพิ่นสักขึ้นแบบเป็นคล้ายๆแบบ เขาเรียกหยังล่ะปากบิดปากเบี้ยวแล้วเพิ่นก็สลบไปเลยแล้วก็ฟื้นบ่ฟื้นเลยจ้ะ
ตายเลย แต่ว่าเพิ่นว่าซื้อในเด้อเลขน่ะ
ซื้อได้แล้วเลขเพิ่นว่า
เพิ่นบอกให้ซื้อ
เพิ่นบอกคนนั่งเล่นนั่งเบิ่งหยังนำกันนะคนนั่ง
ค่ะ ตัวใดก็เว้าไม่กันน่ะจดบ่ทัน
035กับ41
035กับ41
เพิ่นก็นั่งแล้วเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็เบิ่งทีวีต่อเด้
โอ
บัดอันบัดพอมื้อสองมื้อมาจะเพิ่นถึงมาเสีย
้ อันนี้ยืนยันบ่แม่นเลขแม่น้องระดาเป็นเลขญาติของแม่น้องระดาบอกเลขก่อนตาย035กับ41 ซื้อมังเด้อเด้อพี่น้อง FC ตัดบ่นี่คุณลุงคุณลุงตัดบ่
ตัด35น้ำนะครับ
เดี๋ยวสิตัดให้เป็นนั่นเนาะคือแม่น้องระดางวดที่ผ่านมาให้915เฮาบ่ตัดเนาะมันก็ออก95เนาะ
แม่น
อย่าว่าเลขหลายเด้อจ้าเพราะว่านี่แค่เผื่อมันออกซื่อเพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะว่า
เอาเดี๋ยวสิ
มาแบ่งปันเนาะ
คนใต้บอกเลข
แม
มาแบ่งปันกั่น
น
ก่อนใต้แม่นจ้าเผื่อมันออก
เฮาก็บ่อยากเว้าย่านว่าเลขหลายโต
แม่นจ้าคิดบางทีก็คิดอยู่เด้ว่าโอ้เสียหายอยู่ดีบ่เนาะเพราะว่าอย่ามันเป็นหลายคลิปหลายตัวบางคนมันก็ทุนน้อยเนาะจ้ะเนาะ
อืม
แม่นบางคนก็ทุนหน่อยก็สิว่าโอ้แม่น้องนาดาคือบอกหลายเทื่อแท้
จ้า คือบอกหลายคลิปหลายหยังแท้สินะแต่อันนี้เฮาก็เบิ่งว่าถ้าเพื่อผู้มัก
เฮาก็ แม่นคันบ่มักก็ผ่านไปเนาะ
อาจจะไปเลขไปตรงใจกันตรงใจเจ้าของก็ซื้อจ้ะ
ก็ว่า ญาติบอกเลขก่อนตายอาจจะขึ้นชื่อคลิปว่าจั่งซั้น
ก่อนตาย
เขาเจ้าจั่งสิกระจ่างเพราะว่าลางคนเขาเจ้าก็
เนาะ มันขึ้นซื้อคลิปก็ว่าญาติบอกเลขก่อนตาย
บางคนเขาเจ้าก็คิดว่าแค่มีรูปแม่น้องลดาก็คิดว่าแม่น้องลดาบอกใช่ไหมจ๊ะ
บอกแม่นจ้ะ
แม่นครับสังเกตเบิ่งเสียเด้อครับเด้อ เสียแต่ละคลิปสิบ่คือกันนะครับ
คลิปนี้เป็นเลขญาติแม่น้องระดาบอกเลขก้อนตายบ่แม่นเลขของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอดบ่ได้ที่จะแบ่งปัน FC ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่เฮาให้เป็นแนวทางแม้กระทั่งช่องของเฮานี่ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับผม ให้ไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
เพื่อมัก
เพราะว่าเฮา
ครับ
ก็จัดบ่มักก็เลื่อนผ่าน
ก็มามอบน้ำใจให้เพิ่นมอบน้ำใจก็เลยมีตัวเลขลงให้นำเป็นเลขญาติเพิ่นบอกเลขก่อนตายหางเดียว035แล้วก็มี2ตัวอีกคือ41
ครับคนมีน้ำใจเพิ่นบ่แพงดอกเพิ่นได้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอย่าว่าเลขหลายโตหลายชุดเด้อครับเด้อ
ถ้ามักก็จัด
เฮาก็ตัดให้น้ำเนาะตัดเป็น03
ครับ
05 35
มักก็จัดบ่มักก็เลื่อนผ่านจ้ะ
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเรื่อง
นะคะมีเท่านั้นจ้ะเนาะ
จ้ะ
ปกตินะครับ
แม่น้องระดาว่ามักกะจัด
ก็บ่ นี่ก็บ่รู้หรอกว่าสิออกเลขหยังไหมจ้ะ
คัดกะเลื่อนผ่านนะคะ เพิ่นกะทายทำให้เป็นแนวทางผู้บอกนี่ก็บ่รู้คือกันว่าเลขสิออกตัวใดแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าความเป็นจริงแม่น้องระดาบ่ฝัน
อันเมื่อคืนนี่เจ็บคิง
โอ้เพิ่น
เป็น
หน้ารวยนวดให้เลยเจ็บ
นวด ให้แล้วมันเจ็บไปเบิดมันระบมไปเบิดไหมจ้ะจริงคิงยังก็แทบสิบ่ได้นอนเลยแหละ
แต่ว่าได้กินยาอยู่แม่นบ่
กินยาอยู่จ้ะวันนี้ก็ไปหาหมอมื้อนี้ก็เลย
มีเงินไปหาหมอแล้วก็เลยบ่ทันได้ฝัน
จ้ะ พากันไปหาหมอกับลูกไปเบิดสามแม่ลูกเลย
ลูกก็เป็น ตุ่มเนาะเป็นพื้นเต็มทั้งสองคนเลยเนาะ
เป็นตุ่ม แม่จะเป็นน้ำใสๆแล้วก็คัน เลยพากันไปโรงพยาบาล
เป็นโพสเต็มเลย
จ้ะ
สรุปว่า
ช่วงนี้ก็หน้าร้อนคนมักสิเจ็บไข้ได้ป่วยเร็ว
แม่น สรุปว่างวดนี้โอ้มื้อนี้เฉพาะมื้อนี้มีแต่เลข บอกเลขก้อนตายที่ว่าญาติบอกเลขก้อนตายมีซ้ำนี่บ่แม่นเลขแม่น้องระดา
แม่น ไม่เลยข่อยยังบ่ทันฝัน บ่ได้นอนเท่านั้น
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อคืนกันเลย
ความเป็นจริงก็บ่อยาก
บ่แม่นเลขฝันของเฮา
บ่จ้ะ
แต่ว่าเป็นเลขที่ว่าญาติเพิ่นเสียอยู่ทางฝั่งลาว
แม่นจ้ะ
ก่อนที่เสียเพิ่นก็บอกไว้
เพิ่นบอกไว้มือสองมือแล้วเพิ่นเสีย
อื
วันนี้แม่ก็เลยโทรบอกว่าลองซื้อเบิ่งเด้อเผื่อมันออกเรา
ม
แม่น
ว่าซื้อไว้ก่อนเพราะว่า
เพิ่นโทรมาบอกพร้อม
คันออกแล้วจังมาเว้าก็สิว่าเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าไอ้เพิ่นก็ว่าถ้ามันออกแล้วโอ้ยคือบ่บอกสิว่า ก็ลองเบิ่งจ้ะก็บ่ได้ซื้อหลายซื้อน้อยๆพอได้รุ่น
อ้าวขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก
จ้ะ
FC นะคะแม้กระทั่งตัวเองบ่ทันฝันก็หาแนวทางมาให้คือเก่านะคะให้ FC สุขหมานนำเด้อค่ะ
จ้ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงให้หายไวๆเด้
ค่ะ สาธุ
อ